ชุมชนเกาะพะงันร่วมกับชมรมจิตสาธารณะ ซีพี ออลล์ พนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น เก็บขยะในทะเลแล้วก็ริมชายหาดกับกิจกรรมรักษ์พะงัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เตรียมเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยว เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมและวันทะเลโลกค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังจ้า เกาะพะงันนะคะต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆ ทั้งในด้านของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเชิงวัฒนธรรมนะคะ โดยเฉพาะที่บริเวณหาดริ้นค่ะ เราจะเห็นภาพของการจัด Full Moon Party ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมากๆ ภาพของนักท่องเที่ยวที่มีลายเพ้นท์สีสันสะท้อนแสง เต้นกันสนุกสุขเหวี่ยงท่ามกลางแสงจันทร์ แน่นอนนะคะว่ามันสร้างภาพลักษณ์ที่น่าสนใจ สร้างรายได้เข้าประเทศไทยอย่างมหาศาล แต่ว่าคุณผู้ชมคะ มันก็สร้างขยะให้กับท้องทะเล และรบกวนระบบนิเวศมากพอสมควรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องช่วยกันดูแลค่ะ และเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก บวกกับวันทะเลโลก ประกอบกับการที่เกาะพะงันเขาปิดรับนักท่องเที่ยวมานานเนื่องจากสถานการณ์โควิด ตอนนี้นะคะพร้อมแล้วค่ะ เตรียมเคลียร์บ้านให้สวย เพื่อเตรียมเปิดบ้านรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง กับกิจกรรมรักษ์พะงัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ทางชมรมจิตสาธารณะ ซีพี ออลล์ พนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น ร่วมกับ สิบ องค์กรท้องถิ่น ครูนักเรียนโรงเรียนเกาะพะงันศึกษา และก็ภาคประชาสังคม ร่วมกันทำกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ เพื่อจะคืนความสวยงามกลับสู่ท้องทะเลค่ะ โดยมีทั้งกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะในทะเล โดยจะมีทีมนักดำน้ำจากทั่วประเทศ ร่วมกันดำน้ำเพื่อเก็บขยะ จากนั้นก็นำมาคัดแยกจากอวนบนเรือนำสิ่งมีชีวิตกลับสู่ท้องทะเล รวมทั้งคนในชุมชนก็ร่วมกันเก็บขยะริมหาด พายเรือคายักเพื่อจะเก็บแล้วก็คัดแยกค่ะ โดยกิจกรรมไฮไลท์ที่สำคัญนะคะก็คือการปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติ และร่วมกันประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว งดนำถุงพลาสติกขึ้นมาใช้บนเกาะ เพื่อจะปลูกจิตสำนึกการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้ขับเคลื่อนไปได้อย่างยั่งยืนค่ะโดยต้องบอกนะคะว่าเกาะพะงันเป็นหนึ่งในเกาะที่ดำเนินโครงการพัฒนาสู่เมืองคาร์บอนต่ำเพื่อการเติบโตของเมืองอย่างยั่งยืน และกิจกรรมรักษ์พะงัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็มีส่วนทำให้โครงการพัฒนาสู่เมืองคาร์บอนต่ำสามารถต่อยอดไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าทำคนเดียวจะไม่สำเร็จค่ะ ทุกภาคส่วนต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างทาง เซเว่น อีเลฟเว่น เองทุกสาขาบนเกาะพะงัน เขาก็มีนโยบายที่จะมุ่งสู่ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามโครงการ เซเว่น Go Green มุ่งจัดการปัญหาขยะโดยเฉพาะขยะพลาสติกค่ะ รณรงค์ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยปฏิเสธถุงพลาสติกนำถุงผ้ามาใช้เอง รวมถึงสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์และก็วัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแก้วฝายกดื่ม หรือหูหิ้วแก้วจากปอกระจูด เปลี่ยนสินค้าและก็อาหารที่มันใกล้จะหมดอายุให้เป็นประโยชน์กับคนในชุมชนค่ะ จะเห็นนะคะว่าทาง ซีพีออล เนี่ยเป็นองค์กรธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม สังคม แล้วก็ชุมชน ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ตามปณิธานสำคัญของเขาก็คือ ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสต่อกัน อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าอยากจะให้บ้านของเราเนี่ยยังคงมีความสวยงาม อย่างยั่งยืน คงความอุดมสมบูรณ์เอาไว้ เราทุกคนต้องช่วยกันค่ะเตรียมบ้านของเราให้สวยงาม พร้อมที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวไปด้วยกันนะคะ